ตัวอย่างคำอธิษฐานเมื่อเผชิญปัญหา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย พระองค์ผู้ทรงวางแผนการอันเลิศประเสริฐไว้สำหรับมนุษย์ทุกคนแล้ว และน้ำพระทัยของพระองค์จะสำเร็จอย่างแน่นอน ข้าพระองค์จะประจักษ์ในจิตใจว่า ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ เมื่อชนชาติของพระองค์ตกอยู่ในภาวะคับขัน จนมุม พระองค์ทรงช่วยแก้ปัญหา เมื่อพวกเขาหลงผิด พระองค์ทรงช่วยตีสอน และนำพวกเขาออกมา ข้าพระองค์จึงมั่นใจว่า พระองค์จะไม่ทอดทิ้งข้าพระองค์ ให้จมอยู่ในปัญหา แต่จะทรงช่วยกู้ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ข้าพระองค์รอคอยด้วยใจสรรเสริญ และด้วยความไว้วางใจ กราบทูลในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน